สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่แบบชื่อมันสะดุดหูมากๆเลยนะครับ เกิดใหม่เป็นหม้อไฟแต่ดันได้ skill ลวกขั้นเทพ เราจะดูเนื้อหาจากตอนแรกกันเลย
สวัสดีค่ะ แค่ชื่อเรื่องก็คือ บอกแนวทางชัดเจนเลยนะคะ เป็นแนวเกิดใหม่ต่างโลกหรือ isekai ที่แบบมีความตลกร้ายอยู่ด้วย
ใช่ครับ แล้วตัวเอกก็จะเล่าเรื่องผ่านความคิดตัวเองเป็นหลักเนาะ มีตัวละครอื่นๆเข้ามาแบบสร้างสีสัน สร้างความปั่นป่วน
อือหือ
แต่จุดที่แบบ หูต้องคุยกันเลยคือเรื่องของตัวเอก เธีย เนี่ยแหละครับ พนักงานบริษัทที่คลั่งหม้อไฟมาก
ค่ะ ชอบมากจริง
ๆ แล้วชีวิตก็แบบพลิกเลย ตาย ตายแบบเอ่อเพราะยืนกินหมูกระทะริมถนน
ๆ อือหือ สาเหตุการตายนี่เรียบง่ายมากนะคะ
ใช่ แล้วดันไปเกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีไงครับ แต่ไม่ได้เป็นผู้กล้าอะไรแบบนั้นนะ
ค่ะ กลายเป็นอะไรคะ
กลายเป็นหม้อไฟทองคำครับ อยู่ในโรงเตี๊ยม
เป็นหม้อไฟ โอ้โหอันนี้ อันนี้แหวกแนวมากๆเลยค่ะ ปกติแนวเกิดใหม่นี่มักจะมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้หน่อยแบบรถชนบ้าง โดนอัญเชิญบ้าง
นี่คือหมูกระทะริมทางเลย
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้ความธรรมดาของตัวเอกก่อนตาย กับสภาพหลังตายนี่มันคอนทราสต์กันมากๆ น่าสนใจดีค่ะ
ครับผม วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าไอการเกิดใหม่เป็นหม้อไฟเนี่ยมันเป็นยังไง skill ที่ได้มามันโกงขนาดไหน แล้วข้อจำกัดที่แบบโคตรฮาเลย มันส่งผลยังไงบ้าง ก็อิงจากตอนแรกเลย ชื่อตอนฉันตายเพราะหมูกระทะ แล้วกลายเป็นหม้อไฟ
ค่ะ
คือพอเกิดใหม่มาเป็นหม้อไฟทองเหลืองนะครับ สภาพคือ พูดไม่ได้ ขยับก็ไม่ได้
ทำได้แค่คิดอยู่ในหัวตัวเอง
ใช่ครับทำได้แค่คิด แต่ดันได้พลังสุดยอดมาคือ skill ลวกแบบไร้ปรานี
ชื่อ skill นี่ก็สมกับเป็นหม้อไฟนะคะ
แบบว่าลวกทุกอย่างให้สุกเปื่อยได้ใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที
โหเร็วมาก
เร็วมากครับ คือพลังระดับนี้แต่ติดอยู่ในหม้อเนี่ย มันจะเอาไปใช้ทำอะไรได้กะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ คือจุดที่น่าคิดมันอยู่ตรงนี้เลย พลังที่แบบว่ามีศักยภาพทำลายล้างสูงมาก ลือกันว่าลวกราชาปีศาจยังได้เลยนะ ถ้าจับลงหม้อมาได้
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ แต่กลับถูกจำกัดด้วยสภาพร่างกายที่เป็นแค่หม้อขยับไม่ได้
อืม
เหมือนเหมือนภาพสะท้อนเลยนะคะว่ามีศักยภาพสูงส่งแค่ไหน แต่ถ้าติดอยู่ในข้อจำกัดบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ มันก็เปล่าประโยชน์
กลายเป็นว่าต้องพึ่งคนอื่นอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ พลังนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีคนอื่นมาใช้หม้อใบนี้เท่านั้น เอาอะไรมาใส่ถึงจะลวกได้
จากคนที่รักการกินหม้อไฟมาก ต้องมาเป็นหม้อไฟซะเอง แล้วทำได้แค่มองคนอื่นเอาของมาลวกในตัวเราเนี่ย สภาพจิตใจตัวละครจะเป็นไงบ้างครับ
มันคง ทั้งอึดอัด ทั้งตลกนะคะ คือในแง่หนึ่งมันก็สิ้นหวังนะ ขยับไม่ได้ สื่อสารกับใครก็ไม่ได้ ได้แต่คิดคิดคิดอยู่คนเดียว
ครับ
แต่อีกแง่หนึ่งตัวเองก็ดันมีพลังสุดยอดซ่อนอยู่ มันเป็นการพลิกแพลงแนว isekai ที่แบบ เออ สร้างสรรค์ดีค่ะทำให้เราอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ แล้วถึงแม้จะดูเหมือนหมดหวังนะคะ แต่ในใจธีนี่คือยังสู้
ยังไงครับ
เขาก็ยังคิดยังมีความมุ่งมั่นแบบแอบฮาฮาหน่อยนะ คือตั้งเป้าไว้เลยว่า สักวัน
สักวัน
จะต้องหาทางลวกราชาปีศาจให้เปื่อยทั้งตัวให้ได้
โอ้โห ความทะเยอทะยานสูงส่งมากครับ ถึงจะเป็นหม้อไฟก็เถอะ
ใช่ค่ะ มันแสดงว่า เออ ถึงสภาพจะเป็นยังไง ก็ยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
สรุปแล้วจากตอนแรกนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดเลยนะครับ การเกิดใหม่ที่แบบไม่เหมือนใครจริง ๆ จากคนธรรมดากลายเป็นวัตถุ
ค่ะ เป็นหม้อไฟ
ที่มีพลังแฝงระดับเทพ แต่ดันติดแหงกใช้เองไม่ได้ ต้องรอรอคนอื่นมาใช้ให้
มันเป็นเงื่อนไขที่บีบคั้นตัวละครนะคะ แต่ในความบีบคั้นนั้นมันก็มีช่องให้เกิดเรื่องตลกได้ตลอดเวลา การเล่าเรื่องผ่านความคิดของหม้อไฟเนี่ย มันมีมุมมองที่แปลกใหม่ดีค่ะ
น่าสนใจมากครับ
แค่คิดว่าหม้อไฟกำลังคิดอะไรอยู่ตอนมีคนเอาของมาลวก ก็น่าสนุกแล้วนะคะ
นั่นสิครับ ผมว่ามันมีคำถามน่าคิดต่อนะครับว่า แล้วถ้าเกิดวันหนึ่ง หม้อไฟใบนี้เนี่ย
ค่ะ
เกิดแบบหาวิธีควบคุมพลังลวกขั้นเทพได้เอง หรือว่าสื่อสารความคิดออกมาได้จริงๆ
โอ้
เรื่องราวในโลกแฟนตาซีใบนั้น มันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับเนี่ย
ความวุ่นวายคงคูณสิบคูณร้อยไปเลยมั้งคะเนี่ย จากหม้อไฟธรรมดากลายเป็นอาวุธสุดโหดที่คิดได้เนี่ย
คงปั่นป่วนน่าดูเลยนะครับ